Feel your body moving.
โอเค เดี๋ยวอ่านดูเรื่องชุดเรื่องอะไรนะ
ฮัลโหลร้านข้าวอะครับ ครับผม ผมสั่งข้าวไปกับชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เลยอะฮะ ข้าวคลุกกะปิครับ ครับ โอ้โห นี่เป็นชั่วโมงกว่านะครับ ยังไงช่วยเร่งผมหน่อยนะครับ ครับผม
เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวดาวโพสต์ไปเรื่อยเดี๋ยวผมถ่ายเองนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ฮัลโหลครับ
ต่อเลยครับ
เรียก สองหนึ่งแปดเก้าสี่หนึ่งครับ ครับ บอกว่าโทรกลับหาพี่ต่อด้วย
สวยครับ
ครับผม เอ่อช่วยอีกนิดนึงครับ
เชิดหน้าขึ้นนิดนึงฮะ
บอกว่าคิดถึงมากด้วยครับ
โอเคครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนชุดเลยครับ
เปลี่ยนสักที ฉันเบื่อชุดนี้จะแย่อยู่แล้วเนี่ยฮะคับติวกันขนาดนี้นี่คุณฉันว่าช่างคุณนี้เขาต้องตัดผิดไซส์แน่ๆเลยแล้วใช้ผ้าอะไรก็ไม่รู้นี่มันยับมันคันไปหมดทั้งตัวเลยลูกค้าซื้อไปบ่นแย่เลย
เออแต่คุณเพียงดาวคะมัน
แล้วนี่คุณ เวลาฉันทำงานที่ไหนคนอื่นทำงานด้วยนะ ไม่ใช่เอาแต่เดินไปเดินมาโทรศัพท์อย่างนี้เนี่ยน่ารำคาญมากเลยกวนสมาธิด้วยคุณรู้จักหน้าที่ของตัวเองบ้างสิ ไปเปลี่ยนชุด